เวลาเวลาที่เราทิ้งสายวัดเราทิ้งสายวัดตรงๆแบบนี้เลยนะคะ
อ๋อค่ะ
เหมือนกันกับวัดความยาวเสื้อ
อ๋อโอเค
อ่าความยาวชุดอะไรแบบนี้ค่ะ ให้เราทิ้งสายวัดตรงๆ
อืม
อ่า ความยาวกางเกงอะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนกัน เราจะวัดแบบตรงๆลงมาเลย เราจะไม่รวมส่วนของสะโพก ได้ไหมคะ โอเค มาทีนี้พอหลังจากเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอวเราจะเก็บเข้าเท่าไหร่คะ
หนึ่งจุดห้า
อ่ะวัดเข้ามาเลยค่ะ จากตรงขอบ เวลาที่เราอะค่ะจะแก้งานทุกๆครั้งอะให้เราดูตามแบบของเดิมด้วยว่าของเดิมเขาเย็บมาแบบไหนใช่ไหมคะ อย่างสมมติว่าเราค่ะขีดเส้นแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันไม่ใช่ว่าเราอะค่ะจะจะเย็บแบบยิงยาวมาได้เลย อย่างตัวนี้นะคะ มันจะเป็นชั้นเนาะ
อืม
มันจะเป็นชั้นแบบนี้อ่ะ อ่ะ มันจะเป็นชั้น มันจะเป็นชั้นที่ถูกต่อกันแบบนี้นะคะ ทีนี้ค่ะ ไอ้ช่วงที่เป็นรอยต่อของชั้นตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ รอยต่อของชั้นตรงเนี้ย เรามาลองสังเกตดูว่าเขาเนี่ยค่ะทำการเย็บรวบมาแบบนี้เลยไหม ถ้าเกิดเราดูแบบนี้เขาไม่ได้เย็บรวบยิงยาวถูกต้องไหมคะ
อืม
แต่เขาค่ะทำการเย็บทีละชั้นแบบนี้เพื่อให้ต่อกัน
อืม
ฉะนั้นถึงแม้ว่าเราค่ะจะทำการขีดเส้นแบบนี้เรียบร้อยแล้ว แต่เราค่ะจะไม่ใช่ตัดแล้วก็เดินเส้นเย็บเลยนะคะเดี๋ยวเราขีดเส้นก่อน
อืม
แล้วก็ต่อจากนั้นอ่ะเดี๋ยวเราค่ะก็เลาะส่วนของตรงนี้ออกนิดนึง
อืม
เพื่อที่เราค่ะจะได้เย็บทีละส่วนอย่างตรงนี้ อันนี้ใช่ไหมคะ มันเป็นชั้นรอยต่อ เราค่ะก็คือจะต้องเย็บทีละส่วนก่อน เย็บส่วนนี้ให้เรียบร้อยก่อน
อืม
เย็บส่วนนี้ค่ะให้เรียบร้อย ให้เรียบร้อย ให้เรียบร้อย แล้วต่อจากนั้นค่ะเราถึงจะเย็บปิด เย็บปิดแบบนี้
อืม
อ่ะ แต่ทีนี้ขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวพี่ทิพย์อะค่ะ ขีดเส้นลงไปก่อนนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน พอหลังจากที่เราค่ะเย็บกลางหน้ากลางหลังเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือกลางหว่างขา พอนึกภาพออกไหม เวลาที่เราแก้งานเราต้องมองแพทเทิร์นให้ออกก่อนว่าหน้าตาของแพทเทิร์นเป็นแบบไหน อันนี้ค่ะ นี่
อืมอืม
อันนี้ส่วนที่เราเย็บไปก็คือกลางหน้าเห็นไหมคะ
ค่ะ
เราเย็บกลางหน้าเสร็จ เราเย็บกลางหลังเสร็จ ต่อจากนั้นค่ะ
อืม
เราก็แค่มาเย็บปิด
อืม
หว่างขาแค่นี้ อันนี้เป็นวิธีการแก้ไขกางเกงที่รั้งเป้า
อืม อืม
นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่คะที่เราเย็บมาแล้วเราดูแล้วว่าเฮ้ย ตรงนี้มันไม่เท่ากัน เราค่ะสามารถลักไก่ด้วยการเย็บกินตรงนี้ค่ะ เข้าไปเพิ่มนิดหน่อยได้ แต่ก่อนที่จะมาเย็บเราก็ต้องมาเช็คดูก่อน
อืม
ว่าริมมันเท่ากันไหม เดี๋ยวมันจะเหมือนกันกับขอบเอวกางเกง ตัวเมื่อกี้นี้เห็นไหมคะ
อืม ค่ะ
เราจะเราจะต้องเช็คทุกอย่างก่อนที่เราจะเย็บเป็นสุด เอ่อ เป็นจุดสุดท้ายอะค่ะ
อืมอืม
โอเคเนาะ อันนี้เป็นขั้นตอนของการแก้กางเกงที่มันรั้งเป้านะคะเพื่อที่จะขยายลงมาก็ทำแบบนี้ได้เลย
อืม ค่ะ
นะคะ โอเคใช่
เออจะงงแล้ว
ฝั่งนี้อ่ะ ถ้าเกิดเย็บยากก็เป็นฝั่งนี้ขึ้นแทน ด้านบนไม่เท่ากันไม่เป็นไร เอาริมผ้าตรงนี้ให้ตรงกัน แล้วก็เย็บไล่มา ตรงนี้ต้องตรงกัน ริมผ้า อ่า นั่นแหละค่ะ นั่นแหละ บนไม่ตรงไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากินขอบเข้ามาก็ได้ละ โอเค อืม สมมติเราพงริมมาแล้วได้แบบนี้
อือฮึ
อ่า ทีนี้ อ่ะ พอแบบนี้เสร็จแล้ว แล้วเราแหวกค่ะ แหวกมันออกมาเพื่อที่จะเย็บตรงกลาง เออ นั่นแหละค่ะ แหวกเหมือนตัวนั้นเลย ใช่ แบบนั้น เริ่มต้นจากตะเข็บค่ะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อน ถ้าหากว่านี้เราเย็บตรงมันก็ตรง เอาจากเส้นไหน เส้น เส้นบนใช่ไหมคะ เส้นนี้ นี่เลยค่ะ ไล่มาจากนี้เลย อันนี้มันแหว่งขาดไปแล้วเนี่ยค่ะ จากตรงนี้เย็บมา
เส้นนี้เลยอะค่ะเส้น
เนี่ยค่ะ มัน อันนี้มันขาดถึงไหน เรา
อืม
เราวิเคราะห์เอาเองเนี่ย เราจะต้องเย็บถึงไหนเนี่ย มันขาดเนี่ยเห็นไหมคะ
อืม
เออ ต้องเอาจากบนนี้ใช่ไหม
อืม
อ่า นั่นแหละค่ะ บนนั้น อันดับแรกวัดลงมาก่อน อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ยี่สิบ
ใช่ ยี่สิบ เซน อันนี้คือเป็นตำแหน่งของสะโพก ถ้าไม่งั้นเราจะไม่รู้เราจะเก็บแค่ไหน อ่า วัดจากตรงนั้น ขีดมาตรงนี้เลย โอเค อันนี้เป็นตำแหน่งของสะโพกที่เราจะเก็บเข้า สมมติว่าเรานะคะจะเก็บสะโพกเข้าเนาะ อยู่ที่ สอง นิ้ว ก็อันดับแรกง่ายที่สุดค่ะ เอาขากางเกงสอดเข้าไปในขากางเกงข้างหนึ่ง เหมือนเดิมกันกับตอนที่เราเก็บเป้า หรือว่าควานเป้าเมื่อกี้นี้ เอาขากางเกงสอดเข้าไปเลย
อย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะ ได้ได้แบบนี้ก็ได้อ่ะ เอาอันนี้ต้องเป็นกลางหลังสิ
หรืออย่างนี้ นี่กลางหลัง
ใช่ อ่ะ แบบนั้นได้ โอเค นะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ เมื่อกี้นี้ พอเรากลับออกมามันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ เป็นหน้าตาแบบนี้ เส้นที่เราขีดมาเป็นเส้น ยี่สิบ เซนใช่ไหมคะ คือเส้นนี้ ต่อจากนั้นค่ะ ให้เราวัดจากเส้นนี้ออกมาเท่าไหร่คะ เมื่อกี้อันให้เก็บอยู่ที่ สอง นิ้ว เราต้องวัดเข้ามาข้างละเท่าไหร่
ข้างละนิ้ว
ใช่ค่ะ วัดเข้ามาเลยข้างละนิ้ว โอเค แล้วก็ขีดเส้นเลย ฉะนั้นนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเย็บจากผ้าสี่เหลี่ยมเป็นผ้าสามเหลี่ยมเนี่ยค่ะ เวลาที่เย็บอ่ะ มันจะถูกดึงแบบนี้ แล้วก็ล็อกผ้าเอาไว้ แล้วเวลาที่เย็บอะค่ะ ริมผ้าตรงนี้มันจะสวยกว่า มันจะไม่เกิดการย่นบริเวณด้านข้าง อันดับแรกนะคะ ที่จะทำก็คือให้เราค่ะ วางนะคะ ให้เป็นส่วนของที่เป็นด้านในขึ้นมาแบบนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะเย็บเป็นคนละฝั่งนะคะ เดี๋ยวข้างนี้อันจะทำให้ดูก่อน นี่ค่ะ ให้เป็นฝั่งนี้นะคะ ฝั่งด้านในขึ้น อันนี้ฝั่งด้านในขึ้น อันนี้ค่ะก็ทำเหมือนกัน เอาฝั่งด้านในขึ้น อันนี้ข้างนอก อันนี้ข้างในนะคะ เอาวางไปแบบนี้เหมือนกัน ทีนี้อันดับแรกจับฝั่งด้านซ้ายขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ริมผ้านะคะ เอาส่วนที่เป็นผ้าที่เราจะต่อสูงกว่านิดนึง สักประมาณครึ่งเซนก็ได้ประมาณนี้ และต่อจากนั้นค่ะ สิ่งที่สำคัญอย่าเพิ่งไปจับอะไรมัน เอาผ้ามาวางเสร็จปุ๊บ วางไปเลย แล้วก็ล็อกผ้าไว้ก่อน อาจจะเย็บมานิดนึงก็ได้ เท่านี้พอล็อกไว้นะคะ และต่อจากนั้นค่ะ ผ้าตรงนี้เรานะคะ แบ่งกึ่งกลางตรงก้นมัน ใช้ชอล์กค่ะ ขีดไว้ก่อน นี่ อันนี้คือแบ่งกึ่งกลางแล้วตรงก้นนะคะ และต่อจากนั้นค่ะ เบี่ยงผ้าด้านล่าง อันนี้ไม่สนใจ เบี่ยงผ้าด้านล่างนะคะ ส่วนที่เป็นตะเข็บคือเป็นส่วนนี้เนาะ รอยเย็บนะคะ ตะเข็บตรงนี้นะ ไม่ใช่ริมผ้า แต่เป็นแนวตะเข็บตรงนี้ค่ะ ให้ตรงกันกับ ตรงนี้สีเหลืองที่เราได้มาร์กจุดเอาไว้ตรงนี้ค่ะ ให้ตรงกัน ตรงนี้ไม่ต้องไปดึง ไม่ต้องไปดึง ไม่ต้องไปยืดไม่ค่ะ วางไปแบบนี้ได้เลย แบบนี้นะคะ และเดินเส้นเย็บมา แล้วก็จับประกบใช่ โอเค ชิ้นด้านนี้ต้องสูงกว่าหน่อยหนึ่ง ด้านล่างไม่ต้องยุ่ง จับแค่ด้านบนแค่นั้นพอ โอเค ข้างล่างไม่ต้องยุ่ง จับแค่ด้านบน เอาวางเข้าไปในจักรเลย
อืม นี่เลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่ต้องยุ่งกับข้างล่างเลย อ่ะ โอเค โอเค ปักเข็มลงไปเพื่อที่จะล็อก เดินเส้นมันนิดนึงก็ได้ค่ะ กลัวมันจะไม่เลย โอเค พอหยุดค่ะ แล้วก็ทีนี้ยังไง ฝั่งนี้
พับครึ่ง
อ่า โอเค
พับตามนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ขีดเลย
ขีดเลย
โอเคค่ะ อ่ะ แล้วก็ดูตรงนี้ อันนี้คือแนวตะเข็บนะคะ เราต้องให้อยู่ตรงนี้นะ ไม่ใช่ริมผ้านะ
อืม
ต้องไปตรงนี้
เราจะเก็บอืมเรา
อ่ะให้ตรงกันกับเส้นสีเหลือง วาง โอเค นั่นแหละค่ะ นั่นแหละ เย็บมาเลย
แล้วเราก็เย็บมาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เย็บมาเลยค่ะ เย็บมาเลย